ทานกราบเรียนพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวา และที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ในไทยในสหรัฐอเมริกาที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระเถรานุเถระ จากนานาประเทศที่ปฏิบัติหน้าที่ อยู่ในส่วนต่างๆของโลก และพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจในสหรัฐอเมริกาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมณรงค์ศักดิ์โชติกเวชกุล ในนามคณะศิษย์วัดมงคลเทพมุนี ขอถวายการต้อนรับ ทุกท่านสู่วัดมงคลเทพมุนี และนับเป็นเกียรติอย่างสูง มีโอกาสได้ต้อนรับพระเถรานุเถระ พระธรรมทูตที่มาจากทั่วโลก เพื่อร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยสามัญประจำปีในครั้งนี้ และในโอกาสนี้เพื่อร่วม ทำบุญ อายุวัฒนมงคลครบรอบ 84 ปีของพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ องค์อุปถัมภ์วัดมงคลเทพมุนี เพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีของลูกศิษย์วัดปากน้ำ และร่วมงาน พัทธสีมาฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถหลังใหม่ ในนามของคณะศิษย์วัดมงคลเทพมุนี และศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำ ขอต้อนรับท่านทั้งหลายด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ ทั้งธรรมปฏิสันถาน และอามิสปฏิสันถานตามสมควร กระผมขอประมาตัว ต่อท่านทั้งหลาย ถ้าท่านมีความประสงค์สิ่งใด อันควรแก่สมณบริโภค ขอให้ท่านแจ้งให้คณะสงฆ์หรือคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาให้ทราบด้วย หรือถ้าท่านมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ให้การต้อนรับไม่ทั่วถึง ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการอำนวยการ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับวัดมงคลเทพมุนีเป็นสถานที่จัดประชุมในครั้งนี้ ได้รับเป็นเจ้าภาพร่วมในงานจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณคณาจารย์จาก มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้าราชการจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงวอชิงตันดีซี แม่ชีสันสนีเกษียณสุด และเจ้าหน้าที่กศน.ที่ได้เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่าย อุบาสก อุบาสิกา ศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำทุกท่าน